อ่าสวัสดีครับ วันนี้ บทเรียน อาร์ตแคม นะครับ ก็ขออนุญาต เป็นการนำเสนอ การตัดงานนะครับ ในกรณีที่ เครื่องเราไม่สามารถตัด หรือแกะงานได้ใน ครั้งเดียวให้มันหมดทั้งแผ่นนะครับ ก็คือเราจะต้องขยับ หรือว่าแบ่งส่วนตัด อย่างเช่นในกรณีนี้นะครับ ไฟ พื้นที่ตัดมีขนาดค่อนข้างยาวนะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบ เซนคูณสองร้อยเซน ซึ่งปกติ ถ้าไม่ใช่ตัวตัวใหญ่ก็จะตัดยาก นะครับ ก็ถึงเราจะซิมหรือออกแบบได้ แต่เวลามัน มันมี เวลาเราจะสั่งแกะมันก็จะมีปัญหานะครับ เราก็จะมีตัวช่วยอยู่ ในที่นี้ผม ขออนุญาตออก G code ไปแล้วนะครับ เป็นดอกบอลโน้ต พื้นที่งานคือ ห้าสิบคูณสองร้อย สองร้อย เซน นะครับ ออกด้วยดอกบอลโน้ตนะครับ ก็จะได้ แกะออกมาก็จะได้แบบนี้ แต่คราวนี้หน้าเตียงสำหรับเครื่องทั่วไปเครื่อง ดี ไอ วาย ก็ จะยาวไม่ถึง สอง เมตร นะครับ แต่ว่าด้านหน้านี้น่าจะได้ก็คือ ห้าสิบ เซนหรือว่า หกสิบ เซนน่าจะได้ ด้านแกน Y โดยส่วนมากของเราจะไม่ถึงกัน โอเค เราก็ใช้วิธีก็คือออก G code ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจาก อ่า โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อน อ่าหลังจากหลังจากออก G code เรียบร้อยแล้วลองซิมดูนะครับ ก็คือของเราก็คือวิธีการของเราก็คือนะครับ คือแบ่งเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับ แบ่งเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วน อาจจะสามหรือสี่หรือห้าส่วน ก็แล้วแต่ความยาวแกน Y ของเราว่าเราจะแบ่งได้แค่ไหน คราวนี้เทคนิคก็คือควรจะมี ไม้ที่เอามาแกะ ควรจะปาดหน้าให้เสมอกันทั้งแผ่นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ควรจะทำ เพราะว่าเวลาเราขยับแล้วเนี่ยมันจะได้เสมอนะครับ ไม่ต้องมาตามเก็บงานทีหลัง แล้วก็ควรจะทำจุด mark นะครับ ให้รู้ว่า ตรงนี้ตำแหน่งนี้คือ ที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ไว้ ควรจะ mark เป็นเส้นเป็นเส้นไว้ นะครับ แต่นี่ผมไม่ได้ทำให้ดูนะฮะ ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้ใช้ โอเค อ่า หลังจากเรา <coughs> ซิมดูแล้ว เรารู้ว่างานเราไม่พอนะครับ สมมติโต๊ะเรามีขนาดก็คือ ห้าสิบคูณห้าสิบเซนแล้วกันนะครับ พื้นที่ตัดคือ ห้าสิบ ห้าสิบ เซน แต่ว่างานชิ้นนี้คือ ห้าสิบคูณสองร้อย นะครับ ฉะนั้นเราตัดรอบเดียวไม่ได้แน่นอน เราก็จะใช้ เราใช้ตัวนี้นะครับ Toolpath Panelling นะครับ กดลงไปนะครับ อ่า แล้วเราก็มาเซตขนาดโต๊ะของเรานะครับ โต๊ะของเรา y เท่าไหร่ y เมื่อกี้เราบอกว่าโต๊ะเรา y คือ ห้าสิบคูณห้าสิบ ก็จะเป็น ห้าร้อย มิล คูณ ห้าร้อย มิล นะครับ คูณ ห้าร้อย มิล อัปเดต panel นะครับ มันก็จะแบ่งให้เรานะครับ ชิ้นที่หนึ่ง ห้าร้อย ชิ้นที่สอง ห้าร้อย นะครับ อ่า กลับมาดูที่หน้า สอง ดี เนี่ยฮะ มันจะแบ่งให้เราแล้วว่า นี่คือชิ้นที่หนึ่งนะ ชิ้นที่สองนะ ชิ้นที่สามนะ ได้ชิ้นที่สี่ แล้วก็เอาไม้เข้าไป แล้วก็ตัดชิ้นที่หนึ่งก่อนนะครับ G-code มันก็จะหยุด คือมันก็จะสิ้นสุด เสร็จแล้วเราก็ขยับแกน Z ขึ้น แล้วเราก็ขยับไม้เข้ามานะครับ แนะนำว่าควรทำตำแหน่ง mark ไว้ ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นที่เท่าไหร่ ที่เท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีเหลื่อมกันบ้าง เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าโต๊ะเราไม่ดี แต่ว่าถ้าใครเซตเก่งๆ เซตดีก็จะเห็นน้อยมาก หรืออาจจะไม่เห็นเลยนะครับ คราวนี้ถ้าออก G-code ยังไงล่ะนะครับ ออก G-code ยังไง ออก G-code ไม่ยากเลยนะครับ นะพอเข้ามาแล้วปุ๊บ เราเซตโต๊ะของเราแล้วว่าโต๊ะเราขนาดนี้นะครับ กดอัปเดตแล้วนะครับ มันก็จะแบ่งให้ เราก็ไม่ต้องทำอะไรอีกครับ กดแค่ Save Toolpath นะครับ มันก็จะมีไฟล์เดียวนะครับ ตอนนี้ก็คือมันจะมีไฟล์เดียว เราเลือกไปเลยนะครับ แล้วก็ Save นะครับ สมมติผมเซฟว่า เอ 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 นะครับ ดูนะครับว่าเป็น เอ เอ สามตัวนะครับ กด Save นะครับ แต่หลังจากเรากด Save ไปแล้วนะครับ มันจะไปแบ่งเป็นให้ สมมติงานชิ้นนี้เราแบ่งเป็น สี่ ส่วน มันก็จะไปแบ่งให้เป็น สี่ ส่วนให้เราเป็น เอ เอ หนึ่งถึงสี่ นะครับ อ่า ให้ดูนะครับ อ่า อยู่ใน Toolpath เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เอ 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 พี หนึ่ง พี สอง พี สาม พี สี่ อ่า แล้วก็ไล่กัดไปเลยตั้งแต่ พี หนึ่ง จนถึง พี สี่ อ่า เรื่องการแบ่งนี้ในโปรแกรมมันไม่ยากนะครับ แต่ว่ามันจะไปยากตอนที่เราจะเซตงานยังไงให้มันตรงกับตำแหน่ง ฉะนั้นควรทำการ mark ไว้ให้เรียบร้อย ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ แล้วก็ความเข้าใจนิดหนึ่ง อ่า ไม่ยากนะครับ เอาลองทำดู โอเคครับ อ่า บทเรียน อาร์ตแคม วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ ขอบคุณมากครับ